สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปอัปเดตการสู้รบในวันที่ 928 ระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งในวันนี้มีข่าวว่ายูเครนนั้นได้รัวโดรนจำนวน 144 ลำทำการโจมตีรัสเซียจนทำให้สนามบินของรัสเซียจำนวน 4 แห่งนั้นไม่สามารถขึ้นบินได้นอกจากนี้เรายังมีข่าวดีของยูเครนเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยพบว่าประเทศสวีเดนจะมอบความช่วยเหลือทางด้านการทหารมูลค่า 443 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่ประเทศยูเครนและครึ่งหนึ่งของมูลค่าการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็จะมีการจัดหาอะไหล่สำหรับเครื่องบินรบแบบ Gripen ให้กับยูเครนส่วนรายละเอียดการรบในพื้นที่ต่างๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้สำนักข่าว AFP ได้รายงานว่ากองทัพยูเครนนั้นได้โจมตีทางอากาศระยะไกลใส่ประเทศรัสเซียโดยยูเครนได้ส่งโดรนแบบกามิกาเซ่จำนวน 144 ลำเข้าโจมตีรัสเซียในหลายภูมิภาคในช่วงของเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ส่งผลให้มีชาวรัสเซียได้เสียชีวิตอย่างน้อยจำนวน1รายและได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งครับส่วนกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ออกมาระบุว่าระบบป้องกันพลังอากาศของพวกเขาสามารถสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้จำนวน 72 ลำในบริเวณพื้นที่ของแคว้นเบียน 20 ลำในบริเวณพื้นที่ของมอสโก 14 ลำในแคว้นครูด 13 ลำในแคว้นตูลาและอีก 25 ลำเหนือพื้นที่อื่นๆของประเทศรัสเซียครับนอกจากนี้การโจมตีดังกล่าวยังทำให้ประเทศรัสเซียนั้นต้องสั่งห้ามการขึ้นบินจากสนามบิน 4 แห่งของประเทศรัสเซียอีกด้วยส่วนผู้ว่าการแคว้นเบรียนของรัสเซียได้ระบุผ่านเทเลแกรมว่าศัตรูได้ก่อเหตุโจมตีก่อการร้ายครั้งใหญ่แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าความเสียหายใดๆการโจมตีทั้งหมดถูกสกัดกั้นเอาไว้แล้วอันนี้ก็เป็นคำกล่าวส่วนหนึ่งจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียนะครับคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามการที่กองทัพรัสเซียได้รุกรานประเทศยูเครนหรือว่าโจมตีระยะไกลใส่ยูเครนพวกเขากลับบอกว่าเป็นการปฏิบัติการพิเศษทางการทหารเท่านั้นอันนี้เราจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียมักพูดออกมาแนวนี้อยู่เป็นประจำนะครับส่วนบล็อกเกอร์ทางการทหารของยูเครนได้รายงานว่ายูเครนสามารถโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของเมืองเบลโกรดได้ซึ่งจากภาพถ่ายนั้นเราจะได้เห็นว่าเกิดเพลิงไหม้ลุกลามขึ้นขนาดใหญ่นะครับซึ่งก็คาดว่าคลังเก็บน้ำมันแห่งนี้ของรัสเซียก็น่าที่จะได้รับความเสียหายไม่น้อยเช่นกันส่วนกองทัพยูเครนนั้นยังคงเดินหน้าทำลายคลังเก็บน้ำมัน คลังเก็บอาวุธที่ตั้งทางการทหารและเป้าหมายทางการทหารที่มีคุณค่าสูงของกองทัพรัสเซียในแนวหลังอย่างต่อเนื่องต่อไปครับซึ่งการโจมตีระยะไกลส่วนใหญ่ของยูเครนก็จะใช้แต่เพียงแค่โดรนที่ผลิตภายในประเทศเท่านั้นแอดมินนึกไม่ออกเลยว่าหากทางการของยูเครนมีขีปนาวุธระยะไกลของตนเองหรือว่าขีปนาวุธระยะไกลของชาติพันธมิตรยิงเข้าไปในดินแดนของรัสเซียรัสเซียจะสามารถรับมือกับสิ่งนี้ได้หรือไม่นะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมรัฐบาลสวีเดนได้ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าจะให้การสนับสนุนทางด้านการทหารแก่ยูเครนคิดเป็นเงินมูลค่า 443 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งจะรวมถึงยานเกราะและระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยโดยการช่วยเหลือในครั้งนี้ถือว่าเป็นแพ็กเกจความช่วยเหลือชุดที่ 17 แล้วครับ ซึ่งอาวุธหลักๆที่ยูเครนจะได้ก็จะมีเรือโจมตีผิวน้ำแบบ CB-90 จำนวน 6 ลำ ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพา จรวดต่อต้านรถถังแบบ ATC และกระสุนสำหรับอาวุธที่ยูเครนเคยได้รับบริจาคไป ยกตัวอย่างเช่น รถรบทหารราบแบบ CV-90 ครับ อย่างไรก็ตามเกือบครึ่งหนึ่งของแพ็กเกจดังกล่าวที่ได้รับการจัดสรรคิดเป็นเงินมูลค่า 222 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในส่วนนี้จะเป็นการจัดหาชิ้นส่วนสำหรับเครื่องบินขับไล่แบบแจ๊ส 39 โดยข้อมูลในจุดนี้ถือว่ามีความน่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ากระทรวงกลาโหมของสวีเดนได้กล่าวว่าการจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่ใหม่จะช่วยให้เจ้า Gripen CD จำนวนหลายลำจะไม่ต้องถูกถอดประกอบและสามารถพิจารณาบริจาคให้ยูเครนได้ในอนาคตหากว่ารัฐบาลสวีเดนตัดสินใจเช่นนั้นครับซึ่งแอดมินก็คิดว่าน่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมหากว่าในอนาคตกองทัพอากาศยูเครนจะมีเครื่องบินรบแบบ Gripen เข้ามาประจำการเพราะว่าเครื่องบินรบชนิดนี้มันถูกออกแบบมาให้ต่อต้านเครื่องบินรบของรัสเซียโดยเฉพาะครับ อย่างไรก็ตามการเข้ามาของ Gripen ก็จะยังคงไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพราะว่ายูเครนต้องการนำเครื่องบินรบแบบ F-16 เข้ามาประจำการให้ครบเสียก่อนไม่อย่างนั้นแล้วก็จะเกิดความยุ่งยากในเรื่องของการเตรียมนักบินช่างเครื่องและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับเครื่องบินรบทั้งสองแบบครับ ในอนาคตแอดมินก็คิดว่ายูเครนเขาก็อยากได้เช่นกันนะครับไม่เพียงแต่เครื่องบินรบแบบ F-16 การมีเครื่องบินรบแบบ Gripen เครื่องบินรบแบบมิราจ 2000 หรือว่าเครื่องบินรบในรุ่นอื่นๆมันก็ล้วนจะส่งผลดีต่อยูเครนอย่างแน่นอนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกๆอย่างมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมการว่ากันว่าเครื่องบินรบนั้นเป็นอาวุธขั้นสูงดังนั้นการที่จะครอบครองพวกมันมันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างซึ่งเราก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนต่อไปนะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชม อิหร่านนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าพวกเขาจะไม่มีการส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับรัสเซียแต่อย่างใด โดยพวกเขาเรียกการรายงานข่าวของตะวันตกในครั้งนี้ว่าเป็นสงครามจิตวิทยาครับ ส่วนดมิทรี เปสคอฟโฆษกของเครมลินได้ให้คำตอบในเรื่องนี้แบบเลี่ยงๆว่าอิหร่านนั้นคือพันธมิตรที่สำคัญของเรา เรากำลังพัฒนาความสำคัญทางด้านการค้าและเศรษฐกิจ เรากำลังพัฒนาความร่วมมือและการเจรจาในทุกพื้นที่ที่เป็นไปได้ รวมถึงพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวมากที่สุด เขากล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ อย่างไรก็ตามสำนักข่าว The Times ของอังกฤษได้รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวทางการทหารของยูเครนที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนว่าขีปนาวุธนวิถีจำนวน 200 ลูกของอิหร่านได้เดินทางมาถึงท่าเรือที่ไม่ระบุในทะเลแคสเปียนแล้วเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมามีรายงานว่าเป็นขีปนาวุธแบบฟาส 360 ซึ่งมีพิสัยการโจมตีอยู่ที่ 120 กิโลเมตรจัดได้ว่าขีปนาวุธชนิดนี้มันเป็นขีปนาวุธแบบยุทธวิธีนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นกองทัพรัสเซียจึงมีแนวโน้มว่าจะใช้อาวุธแบบนี้โจมตีเป้าหมายทางการทหาร ยกตัวอย่างเช่นฐานทัพ ศูนย์บัญชาการ คลังน้ำมัน และคลังอาวุธเป็นต้นครับ อย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียนั้นก็มีคลังขีปนาวุธพิสัยไกลของตนเอง ที่นำมาใช้ในยูเครนอยู่แล้ว จำพวกเช่นขีปนาวุธแบบคินซาวหรือว่าขีปนาวุธแบบอิสคันเดอร์เอ็มซึ่งการมาของขีปนาวุธจากอิหร่าน มันก็จะเป็นการยกระดับความรุนแรงในสนามรบยูเครนอย่างแน่นอนครับและเราก็คงต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับคุณผู้ชม ถือได้ว่ามันไม่ใช่ข่าวดีสำหรับยูเครนเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่พบหลักฐานที่กองทัพรัสเซียได้ใช้ขีปนาวุธของอิหร่านโจมตียูเครนแต่อย่างใดนะครับ ที่ผ่านมาก็จะเห็นแต่เพียงว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนที่มีต้นแบบจากอิหร่านทำการโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ